นังใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวกปรับท่านั่งให้ถูกส่วน อย่างสบายสบายแล้วก็ผ่อนคลายตั้งผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากคนสัตว์สิ่งของทำเราหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆอย่างสบายสบายอย่างผ่อนคลายแล้วก็ใจเย็นเย็นอย่าไปตั้งใจเกินไปนะจ๊ะตั้งสบาย ตั้งผ่อนคลายค่อยๆวางใจไปแตะที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างนุ่มๆํามใจให้นิ่งนิ่งนุ่มนุมเบาๆต้องเบาๆ ต้องสบายสบายใจจึงจะรวมได้ง่ายนะจ๊ะต้องสบายสบายอย่าไปเพ่งไปจ้องนะจ๊ะให้นิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายสบาย แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่จุในกลางดวงใสใสคือนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งหรือก้อนน้ำแข็งใสใสกลมๆเหมือนดวงแก้ว ให้นึกธรรมดานึกสบายสบายคลายเรานึกถึงภาพดอกบัวดอกกุหลาบอย่างนั้นแหละนึกสบายสบายตั้งสบายสบายตั้งใจใส,ใส่ นึกได้แค่ไหนก็อเอาแค่นั้นไปก่อนแต่ต้องสบายนึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆไปสบายโดยประกรรมภาวนาะในใจ เบาๆว,ว,ว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังจะภาวนากี่ครั้งก็ได้จนกระทั่งไปถึงจุดที่เราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจนิ่งๆเฉยๆนิ่งๆนุ่นนนนนนมๆเบาๆนะจ๊ะประคองใจกันไปอย่างเนี้ยสำหรับผู้ที่มาใหม่นะจ๊ะให้นิ่งนุม่มเบาสบายเดี๋ยวใจจะถูกส่วนเอง เมื่อเราทําถูกวิธีถูกต้องอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวใจก็จะถูกส่วนเวลาใจถูกส่วนมันจะกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆแล้วร่างกายของเราจะกลวงจะเป็นพลงจะเป็นช่องว่าง ร่างกายจะขยายให้ออกไปจนหายไปเลยเหมือนกลื่นไปกับบรรยากาศแล้วใจก็จะอยู่นิ่งๆลงโลมกลาง,งอาวกาศถ้าเราทำถูกวิธีนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเอง เลื่อนกับไปเองจะไม่ตึงไม่เกร็งไม่เครียดทั้งร่างกายจิตใจจะผ่อนคลายจะสบายจะเหลือแต่สติกสบายคือใจอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่ในกลางกาย อย่างไม่กดดันต้องสบายต้องใจเย็นเย็นต้องนิ่งๆนุ่มๆน,นานนาต้องอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวใจจะใสเองจะสว่างขึ้นมาเอง หลับตาแล้วก็จะไม่มืดมันจะมีความสว่างภายในแต่งแต่เหมือนฟ้าสังสางเรื่อยไปจนกระทั่งเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าจะใสยเย็นไม่จ้าตาไม่แสบตาใสายเย็นสบาย สำหรับผู้ที่รมเป็นแล้วนี่นะจ๊ะเข้าถึงดวงธรรมได้การนิ่งในนิ่งต่อไปก็เรื่อยๆฝึกหยุดแรกให้ชํานอนให้คล่องหยุดแรกนี่นะจ๊ะสําคัญมากทีเดียวเดี๋ยวหยุดในหยุดต่อๆไปเนี่ยก็จะง่าย แม้ทำไปแล้วเนี่ยก็ต้องฝึกตรงเนี้ยนิ่งนิ่งนุ่มนุมดูดวงไปเรื่อยๆอย่างสบายๆให้ใจนิ่งนิ่งอยู่ในกลางดวงใสๆด้วยใจที่เยือกเย็นถ้าเราทำถูกต้องถูกส่วน ดวงนั้นก็จะขยายออกไปเองขยายไปรอบตัวแต่ยังไม่ถูกส่วนก็จะเป็นดวงนิ่งๆเฉยๆถ้าตั้งใจมากแม้เห็นดวงแต่ก็จะยังไม่เจอความสุขแต่ไม่ทุก จะอยู่ในระหว่างไม่สุขไม่ทุกข์เคยเลยความทุกข์ใจยังเข้าไปถึงความสุขเป็นแต่เพียงว่าใจมันนิ่งได้ในระดับ9กแต่ยังกดดันอยู่คือยังมีความพยายามที่จะใช้กำลังบังคับ ภาพนั้นจึงยังแข็งแข็งมีนุ่มยังติดนิสัยหยาบหยาทางโลกทางโลกจะทำอะไรให้สำเร็จก,ก็ต้องใช้ความพยายามต้องออกแรงอะไรต่างๆเหล่านั้นทางธรรมมันกลับตละปัดต้องง่ายๆต้องสบายถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยดวงมันจะ อ่อนนุ่มจะใสๆและจะขยายออกได้ความสุขก็จะค่อยๆเริ่มเกิดขึ้นจนเรายอมรับว่านี่คือความสุขที่ไม่เคยเจอยิ่งใจเรานิ่งๆนุ่มๆน,น,นานๆ จากนิ่งนุ่มนานๆาก็จะกลายเป็นเน่งนุ่มแล้วก็หนาแน่นเป็นนิ่งแน่นแต่ว่านน่งนุ่มแน่นแล้วก็นานๆเขาียดวงอาจจะใสสว่างขยายให้เราเคลื่อนกข้าไปสู่ภายในดวงนั้นได้อย่างง่ายๆ พอเราทำตรงนี้ซ้ำซ้ำซ้ำบ่อยบยให้คล่องให้ชำนาญแม้ชำนาญแล้วก็ยังต้องนำซ้ำซ้ำซ้ำการเคลื่อนก็ไปสู่ภายในก็ยิ่งง่ยความสุขก็เพิ่มพูนขึ้นทับทวีขึ้นมาจนเราไม่ต้องการอะไรเลย จากดวงนี่ก็จะผพาไปเห็นดวงในดวงไปเรื่อยๆเ,เลยถ้าดวงจะเชื่อมกับกายก็จะมีหกดวงซ้อนซอนกันอยู่ที่ใสละเอียดบริสุทธิ์จะซ้อนซ้อนกันอยู่ ดวงน้นก็จะปรับสภาวะของใจของเราให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นครันใจให้ใสใสบริสุทธิ์ก็จะเชื่อมกับไปถึงกายภายในได้อย่างง่ายๆเราจะอัศจรรย์ใจเมื่อเราเห็นตัวเราเอง อยู่ข้างในตัวของเราเนี่ยที่ดูสดใสกว่าในวัยเจริญในอริยบทของสมาธิถึงตรงนี้เราก็ต้องทำซ้ำๆๆคือทำทุกวันไม่ว่างเว้นนะจ๊ะ แม้เราอยู่ทางโลกจะทำมาหากินอะไรก็แล้วแต่ทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมีข้างนอกเคลื่อนไหวแต่ข้างในใจต้องหยุดนิ่งฝึกตรงนี้เอาให้คล่องให้จำนอนเดี๋ยวการปรับสภาวะก็จะเป็นไปเองใจก็จะบริสุทธิ์ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆต้องทำซ้ำๆบ่อยๆหนึ่งๆาภาษาบรลีก็ว่าภาวิตาพาหุลีกตาตั้งบ่อยๆตั้งหนึ่งๆแม้ทำํำนานแล้วก็ยังต้องบ่อยๆตั้งหนึ่งๆซ้ำๆ พอมั่นคงแล้วแล้วก็เราจะอาศจรรย์ใจกายภายในเรืนกายมนยนละเอียดเนี่เราจะย่อให้เหลือนิดเดียวเล็กเท่ากับลายเข็มก็ยังเห็นชัดเจนเหมือนเห็นตอนโต เหมือนกายขยายตัวโตซึ่งมันน่าอัศจรรย์ใจมากสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจอยู่ภายในกลางกายของเราแม้เล็กเท่ากับลายเข็มก็เห็นรายละเอียดของกายนั้นได้ในทุกๆกาย ทำเป็นแล้วก็ตํามาฝึกตรงนี้ซ้ำๆๆไปเรื่อยๆเ,เลยกลายภายในก็จะปรับสภาวะจากกายของคารืหัดจนกายมนุษย์ละเอียดที่พรหมลูปภพมให้สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงกายพระข้างในคือบวชภายในเป็นพระธรรมกายข้างในใสๆเหมือนคล้ายๆการบวชภายนอกแั่งแต่กระหัตมาเป็นนาคจากนาคมาเป็นเนร จากเน่มาเป็นพระเก็มีความบริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆอเก็กรรมมาแต่ละพแต่ละชาติก็ต้องงานมาสะสางอาจทาที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยให้มันหมดสิน้นไปให้เหลือแต่ท่าทางที่บริสุทธิ์ล้นๆ้นคือเป็นกายพระ และกายพระก็จะต้องกลั่นกันต่ต่อไปเรืเร่อยๆจะต้องสุดท้ายเป็นกายพระอระหัน์นั่นแหละซาบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลายจะต้องสาสางสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ให้หมดสิ้นไปใ่อยู่ในธาตุในธรรมในหินในจำในคิดในรู้ของเรานี่แหละ ให้มันหมดสิ้นไปด้วยการทำใจให้หยุดนิ่งประเั้งคำว่าใจหยุดนิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราเข้าใจหรือจินตนาการจะไปถึงใจที่หยุดนิ่งนี่แหละจะทำให้สำเร็จบริบูรณ์ในทุกสิ่ง จะสะสางเข้าไปเรื่อยๆกลันธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศที่ประกอบเป็นกายเป็นใจเป็นอะไรต่างๆเหล่านั้นให้สะอาดให้บริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆกลัณน,นั่งทำซึ่งเป็นที่รองรับธาตุต่างๆเหล่านั้น ให้บริสุทธิ์ก็ไปเรื่อยๆกลานตั้งเห็นจามไปลูกคือใจให้ใสๆให้บริสุทธิ์นี่คือวัตถุประสงค์การเกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละครั้งแต่ละภพแต่ละชาติจะต้องสาสา,สางกันอย่างนี้ไปแต่สิ่งเหล่านี้นี่ย มนุษย์จะไม่ใคยจะรู้เรื่องเพราะพยายามมานมาบดบังเอาไว้เขาจะประกอบธาตุทำเอาที่ไม่บริสุทธิ์มาบดบังเอาไว้ที่เราได้ยินมาอวิชานั่นแหละให้เราไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมอะไรคือประมาณชีวิต ล้วก็จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้นได้อย่างไรนอกจากไม่ให้รู้แล้วก็ยังทำจิตของเราให้หมืดคือหลับตาแล้วเรามืดจนกระทั่งเราไม่รู้เลยเบื้องหลังความมืดมีความสว่างมีความลับของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับตัวเราสรรพสัตว์แลสะสรรพสิ่งทั้งหลาย อยู่ตรงนั้นสิ่งที่กระบาบ,บังใจให้มืดเขาเรียกว่านิวรณทั้งห้าตั้งแต่กามาจันทะพยาบาทอะไรต่างๆเหล่านั้นคือตรึงใจของเราพยามาลเขก็ดึงใจของเราไปตรึงติดไปกับสิ่งภายนอกติดในรูปเสียงกินรสัมััิธรรมลม ติดในลาบยศสันเสริญแบบโลกโลกแล้วก็ให้มีความกโกรธความผูกพยาบาทกัดแค้นใจกันไอจิตของเราไปวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านั้นอยู่ภายนอกแล้วก็ให้สงสัยในเรื่องราวต่างๆ แต่เรื่องพบเรื่องชาติเรื่องอะไสรสลับัดแม้ผ่านด่านต่างๆมาได้ก็ยังสงสัยว่าเราจะทำได้ไหมหลังเลยสงสัยอยู่นอกเดี๋ยวจัสงสัยในเรื่องต่างๆเหล่านั้นต้งใสยเยอะแยะเลยตรึงไปติดเหล่านั้นจิตก็จะไปคิดวนๆเหล่านั้น อาไปติดกับความฟุ้งในเรื่องสารพัดเรื่องความทอ้อความง่วงอะไรต่างๆแบบโลกโลกเขาอย่างนั้นแหละติดแบบเรื่องโลกโลกเมื่อถูกบทบังในความไม่รู้แล้วก็นิวอรอนทั้งห้าอย่างนี้เป็นต้นใจของเราก็เลยมืดบอดติดทางโลกก็หมดเวลา กับชีวิตทางโลกแถมในการกระทำของตัวยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมอีกใจยังไม่หยุดเลยมีแต่ทยานอยากไปในสิ่งเหล่าน,นั้นเป็นความอยากที่ไม่ได้ประกอบไปได้วยปัญญาในความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องชีวิตหรือความเป็นจริงของชีวิต ซึ่งตรงข้าวกับความอยากที่จะดับทุกข์อยากผลทุกข์อยากไปน,นิพพานอย่างนี้เป็นความอยากที่ประกอบไปด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นใจหยุดี่จึงเป็นสิ่งสำคัญมากมากที่สุดในชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ดังนั้นเราควรจะให้เวลาเกี่ยวกับเรื่องใจหยุดหนึ่งให้มากๆเราจะได้ เข้าถึงความสุขที่แท้จริงกาถึงเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตและที่สำคัญนี่จะได้สะสางธาตุธรรมิจามกิโลของเราเนี่ยให้สะอาดให้บริสุทธิ์จะก็นั้งธาตุแห่งความบริสุทธิ์เข้ามาแทนที่ธาตุาไม่บริสุทธิ์เหล่านั้นธาตุแห่งความบริสุทธก็จะมาพร้อมกับความสุข ความสะอาดควา,าวาความสว่างความสงบความสูงส่งของจิตใจเป็นต้นและความรู้อะไรต่างๆมากมายไปตามความปจริงซึ่งเป็นความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งเพราะความสว่างภายในเกิดทำให้เราเห็นดวงธรรมเห็นกายภายใน เห็นชีวิตที่ซับซ้อนอยู่ายในที่ลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยๆเห็นเป้าหมายชีวิตได้ชัดเจนพลังใจก็จะมุ่งไปเพื่อขจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจให้มันหมดไปใจก็จะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์สว่างสวัย สว่างเข้าไปเรื่อยๆภายในเวลาที่เหลืออยู่นี้นะจ๊ะให้รู้ทุกคนหยุดนิ่งๆน,น,นุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆให้ไปถึงความสว่างให้ไปถึงดวงตามภายในให้ได้ กาบไปถึงกายภายในกระทั่งถึงกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วคือกายธรรมถึงพระธรรมกายให้ได้กายองค์พระที่ใสที่บริสุทธิ์สวยงามมากประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษครบโวนทุกประการเกตดอกบัวตูมใสเกินความใสใดๆในโลก นั่งสงบนิ่งอยู่บนแผน่นชาเราจะใสสว่างไปต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ